ออกรถใหม่ที่ Motor Expo รู้วงเงินใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic 646 แรงม้าวิ่งไกล 780 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ 0 ถึง 100 3.8 วินาที นี่คือเจ้า Zeekr 7X ในบ้านเราปีหน้าได้เห็นแน่ ๆ ในตัวนี้ นี่คือ CSUV อีกหนึ่งคันของ Zeekr ในราคาค่าตัวในวันนี้คร่าวๆ ถ้าตัวท็อปน่าจะเกิน 1,500,000 บาทแน่ ๆ แลกกับแรงม้า 600 กว่าแรงม้า แรงบิดยังไม่ทราบแน่นอนว่าเป็นเท่าไหร่ พละกำลังเหลือเฟือมีให้เลือกตั้งแต่มอเตอร์เดียวและมอเตอร์คู่ มอเตอร์เดียว 400 กว่าแรงม้า เหลือเฟือมากๆ มอเตอร์เดียวราคาค่าตัวน่าจะเริ่มกันอยู่ที่ 1,400,000 บาท ในวันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แต่ในกลางปีหน้าเจอกับพวงมาลัยขวาแน่นอน นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า 7X นะครับ นี่ดวงไฟ LED 1,300 ดวง สามารถที่จะแปรเปลี่ยนไปตามการ setting ของเราได้ 1,000 กว่ารูปแบบ เป็นตัวอักษรก็ได้ เป็นลายแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่คือรูปแบบจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา นี่แล้วดู โอ้โห รูปร่างหน้าตามาจากสถานีอวกาศนะ เขามีสถานีอวกาศของ Zeekr เขาด้วย นี่ดีไซน์เข้ามาในแบบนี้ ระบบช่วยขับมาเต็ม Adaptive Cruise Control มาเต็มที่ ADAS 1 ตัวที่บริเวณกระจกบังลมหน้าทำให้คุณเห็นว่าระบบช่วยขับเขามีตั้งแต่เบรกอัตโนมัติด้านหน้า เตือนกันชนด้านหน้า ดึงพวงมาลัยกลับรถอีกเลนรักษารถอยู่กลางเลนมาครบ ความปลอดภัยรอบคันในระดับ L2 มาได้แน่นอน มาดูกันด้านข้างดีกว่า 600 กว่าม้าต้องมากับยางตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ Conti 265 45 R20 ในรหัส V 0ถึง 100 3.8 วินาทีมันต้องหยุดให้ได้ เพราะคาลิเปอร์เบรก Zeekr สีส้มแบบนี้เป็นแบบ 4 pot ด้วยนะ โอ้ยให้มาเต็มให้มาเต็มตัวนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถกล้อง 9 ตัวในรอบคันนี้ กล้องตัวนี้ทำหน้าที่เป็น blind spot กล้องตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเรดาร์ด้านหน้านะครับ ดู โหมาเต็มนะ นี่เห็นอะไรด้านนี้ไหม มากับเทคโนโลยี 800 โวลต์นะครับท่านผู้ชมครับ ชาร์จไฟในความเร็วสูงสุดได้ 240 กิโลวัตต์อาวสุดจริงๆ นี่ชายบันไดด้านข้างมาแบบนี้ หน้าหลังล้อยางเท่ากันนะ และลักษณะของเจ้า 7X คือความเป็นคูปของเขามาในแบบนี้ นี่ด้านนี้เป็นที่ชาร์จไฟอุ้ยต้องเปิดจากด้านในนะเอาเป็นไฟฟ้ามาด้วย AC และ DC มาหมด แต่ตัวนี้ยังเป็นตัวจีนอยู่ DC มาได้ระดับโอ้โห100 กิโลวัตต์อาวนะ อันนี้นะครับให้มาเยอะมากนะ ใช้ไฟฟ้าปิดนะครับ ด้านท้ายดูไฟคาดกลางมาแบบนี้ ตรงกลางติดที่กล้องหน่อยเดียวเท่านั้น กระจกบังลมไม่ได้ใหญ่มากมาย เวลาคุณมองในกระจกมองหลังด้านหลังนะ มันจะแคบนิดหนึ่งที่เปิดฝาท้ายนะครับ นี่ ไฟฟ้า พื้นที่เก็บสัมภาระนะ 300 ลิตรนะ กว้างนะ แล้วก็สูงมากๆนะครับ และคุณดูนี่ นี่ ดู โอ้โห ไฟฟ้านะจ๊ะ ปรับไฟฟ้านะจ๊ะ ซ้ายขวาไฟฟ้านะจ๊ะ ดู เฮ้ย ขึ้นมาไม่น้อยนะ ขึ้นมาไม่ใช่เล่นนะ แต่จริงๆ ตัวนี้มันต้องพับเข้าไปได้นะ พับเข้าไปได้แบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาได้ด้วย นี่ เอาสิ เอาสิ ใช้ได้นะ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราไปขับกันที่ประเทศจีนแล้วนะ เจ้าตัวนี้เป็นช่วงล่างถุงลมและปรับระดับความหนืดได้ feeling ออกจะมาในลักษณะของรถ SUV ที่มีความสบายในการขับขี่นะมาดูด้านในดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ถ้าในประตูฝั่งตรงข้ามคนขับนะครับท่านผู้ชมครับ คุณจะมีนี่ เป็นไง เป็นไง โอ้โห เป็นไง เพื่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ เพื่อผู้นั่งในตำแหน่งนี้ จะได้ control ได้เลยว่าเป็นอย่างไรนี่ โอ้โห เจ๋งไหม โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ผมชอบมากนะครับ และ นี่ เป็นหนึ่งใน รถนะครับ ที่มีเบาะที่นั่งด้านหลังปรับระดับแบบนี้ได้ <laughs> เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะโคตรชอบเลยท่านผู้ชมโอ้โหแล้วหลังคา panoramic glass roof นะครับท่านผู้ชมครับ และมีม่านบังแดดไฟฟ้าด้วยนะ อันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงสุดจริง โอ้โหนี่เป็นไง โอ้โหเจ๋งว่ะโคตรชอบเลย นะ ดู นะครับที่ใส่ของนะครับนี่ที่ใส่ของมาเต็มใช้ได้ที่พักแขนดูซิเขาลงมาทั้งพนักนี่นะ และนี่ มีหน้าจอนี้ด้วยนะจ๊ะ1.5 ล้านก็โอเคนะดูฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะไปหมดเบาะปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะครับปรับแอร์ได้ปรับในเรื่องของเครื่องเสียงช่องวิทยุต่างๆได้แล้วก็ดูเซตหน้านี่มา ไฟเฟยในนี้นะครับแต่นี่เขาล็อกเอาไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวคนเล่นไปหมดนะครับปรับโหมดนะครับในเรื่องของแสงสีในรถนี้ได้นะแสงสีเสียงปรับได้หมดนั่งสบายว่ะตัวนี้สบายที่สุดในตลาดแล้วนะครับแต่ฟังก์ชันที่เป็นในฟังก์ชันของเบาะเนี่ยมีเฉพาะตัวท็อปอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเบาะจะไม่ใช่แบบนี้ ถ้างั้นน่ะตัวท็อปมีโอกาสมากกว่านะช่องแอร์ตรงนี้มีให้นะครับมีคาเมราตรงนี้ให้นะครับกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถเขาบอกว่าเอาไว้จับนะครับความเคลื่อนไหวภายในรถตรงนี้ นะมือจับนะ โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรหน้าจอเนี่ยหู15 นิ้วได้มั้งเนี่ยเบลอเบล่าเลยไปดูกันสวยว่ะท่านผู้ชมและเป็นแบบ e-lash นะจ๊ะ นี่พอกดปุ๊บเบาะขยับปรับขึ้นมาเลยนะเอามาดูในตำแหน่งผู้ขับดีกว่าเฮ้ยลืมบอกไปเลยตรงนี้ลืมไปครับท่านผู้ชม นี่ จอนะจ๊ะจอนะจ๊ะ นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่เขามีให้นะครับ โอ้โห น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม1.5 ล้านก็เอาได้นะเอา ไฟฟ้านะครับ ดูหนังฟังเพลงสบายๆปรับเป็นไฟฟ้าแบบนี้ love love จ้า love love นะ e-lash ด้วยโอ้ยขอให้ option นี้มาหน่อยเถอะบ้านเรากระจายนะครับกระจกเป็นแบบ frameless นะคือไม่มีกรอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันไป นี่ครับนี่ ไฟฟ้านะจ๊ะไฟฟ้านะจ๊ะแต่รถมันจะเตี้ยๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะก็ต้องก้มต้องอะไรหน่อยนะนี่มีดันน่องนะจ๊ะมีดันน่องนะจ๊ะนี่ดู มีดันน่องนะเอาสิเอากับเขาสิเฮ้ย เป็น welcome seat ด้วยนะครับ เข้ามา นี่ โหโคตรสบายเลยท่านผู้ชม ดูโอ้โหมาเต็มมาเต็ม นะบ้านเรามาแน่ๆนี่โอ้ สวยนะแล้วก็แหม พวงมาลัยเป็นแบบ D shape ตัดบนล่างนะครับหน้าจอมาตรวัดนี่หน้าจอกลางแบบนี้ขนาด 15.4 นิ้วนะประมาณนั้นมีโหมด camping โหมดนอนนะครับโหมดสัตว์เลี้ยงมาครบนี่มีบอกไว้หมดนะไหนดูซิ shortcut มีมาให้แต่ยังเป็นเวอร์ชันภาษาจีนอยู่ นะครับนี่ดูหน้าจอขนาดนี้ นะนี่แต่นี่ไม่เป็นกล้องนะนี่ไม่ได้เป็นกล้อง นะครับดูไฟเห็นไหม สวยไหมสวยนะ นี่ซ่อนสายตาด้วยนะจ๊ะซ่อนสายตาด้วย นี่เก็บได้ด้วยอันนี้แบบรถยุโรปนะครับเก็บนะครับถ้าเกิดว่าเราจะวางของนะไม่ได้ใส่แก้วน้ำเราสามารถที่จะเก็บได้จะเปิดมาก็กดเปิดแก้วน้ำมาแล้วเนี่ย wireless คู่นะจ๊ะ wireless charge คู่ ดู นี่เปิด 2 ด้านนะ ด้านนี้ก็เปิดได้ ด้านนี้ก็เปิดได้นะครับ เจ๋งไหมโอเคนะ ให้มานี่ที่ใส่ของ USB-C นะ ชาร์จ USB-C 2 ตัวนะครับ โอ้มานั่งดีว่ะท่านผู้ชม นั่งดีมาก นะ นะครับปิดไฟฟ้าม่านบังแดดไฟฟ้า นะครับ ให้มาใช้ได้เลย ที่บังแดดนะครับนี่มีกระจกมีไฟให้แน่นอนตัวนี้ก็มี เช่นเดียวกันนะครับ ให้มาดีนะให้มาเต็มเต็มเลยนะครับเนี่ยดูไซส์ใหญ่มากนะครับ นี่เป็น C-SUV ที่เป็นกึ่ง D-SUV แล้วมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยว มีให้เลือกทั้งมอเตอร์คู่ มอเตอร์คู่คือตัวนี้จะได้ฟังก์ชันที่เต็มแบบนี้เบาะหลังที่จะเป็นแบบ Business Class ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาพัฒนามาดีจริงบ้านเราก็ต้องมาดูกันว่าจะประกาศราคาจะประกาศการเปิดตัวเมื่อไหร่ แต่บอกได้เลยว่าอยู่ในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันรถคันนู้นที่อยู่ด้านข้างเรา ที่เราไปขับกันที่ประเทศจีนวันนี้ขอมาดูกันแบบใกล้ตานิดนึงวันนั้น ไม่ได้พาท่านผู้ชมดูรอบคันอย่างเต็มตานะครับ เพราะว่าต้องไปรีบขับนะ วันนี้ขอพาชมเลยดีกว่ามา และนี่คือรถที่เร็วที่สุดของ Zeekr รถที่แรงที่สุดของ Zeekr ในวันนี้ 1,265 แรงม้า 1,280 นิวตันเมตร 0ถึง100 ไม่ถึง 3 วินาที นี่คือรถที่วิ่งบนถนนที่เร็วที่สุดของเขา มอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัว ทุกอย่างถูกเซตมาให้เป็น racing car ที่วิ่งบนถนนจริงได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะ ทั้งหมดนี่เป็นคาร์บอนหมดนะ เพื่อลดน้ำหนักของรถคันนี้ให้ได้หลังคาเป็นคาร์บอน เป็นพวงมาลัยซ้ายยังไม่มีแผนที่จะผลิตเป็นพวงมาลัยขวา ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Mercedes AMG ล้วนๆนะครับ เราขับกันแล้วที่ประเทศจีนในสนามแข่งของ F1 บอกได้ว่ารถคันนี้สมรรถนะดีมากๆ เขาสามารถที่จะพัฒนาแรงม้าให้ไปไกลกว่า 1,300 แรงม้าได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันประตูไฟฟ้าหมดนะจ๊ะตัวนี้ นะครับ ประตูไฟฟ้าภายในดูนะครับ นี่ ดูดีไซน์ดำแดงแบบนี้นะ หนัง Alcantara ทั้งเซ็ตนะครับ ดูได้เลยนะเบาะเป็นแบบ Adaptive ด้วยคือสามารถจะบีบ body ของคุณเวลาคุณเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เบาะจะถูกบีบโดยอัตโนมัตินี่ Alcantara หมดนะเบาะเป็นเบาะแบบสปอร์ตดูเดินได้ สีแดงหมดมาเต็มมาเต็มนะครับ แบบไฟฟ้านะ ให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Zeekr ในวันนี้ ดูเบาะสามารถที่จะปรับพับได้เหมือนเจ้าตัว 7X นะ ตัวนี้มาเต็มข้อมาเต็มข้อนะครับ 1,200 แรงม้ารถที่แรงที่สุดของ Zeekr ในวันนี้นะครับ ที่วิ่งบนถนนจริงได้ นี่คือรถแข่งดีๆนั่นเองดูยาง 295 35 ZR 22 108Y ดูรหัสนี้ P0 ยางที่ดีที่สุดของ Pirelli ยางที่เหมาะกับรถสปอร์ตที่สุดของ Pirelli ถูกใส่ไว้ในตัวนี้ นี่ล้อฟอร์ดนะ เฉพาะล้อ 4 ตัวนี่ก็เข้าไป 500,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เฉพาะล้อนี่ดูไฟท้ายนะครับ ดูไฟท้าย โอ้โห มาปึก นี่ คาร์บอนนะจ๊ะ ducktail ตัวนี้คาร์บอน นี่คาร์บอน หลังคาคาร์บอน สุดนะตัวนี้เป็นการพัฒนาขั้นสุด ของเขาแล้วนะฝาท้ายไฟฟ้า เป็นแบบทรงแบบคูเป้นะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านใน นะว่าเป็นอย่างไร นะครับ มาดูในตำแหน่งของผู้ขับนะครับ ในดีไซน์นะครับของพวงมาลัยในดีไซน์ของตำแหน่งท่านั่ง ปุ่มบังคับต่างๆ ปุ่มควบคุมต่างๆ รับแรงบันดาลใจมาจาก Mercedes AMG เกือบทั้งสิ้นนี่ดูนะครับโหมดการขับขี่นะครับ เสียงของท่อไอเสียต่างๆ มาเต็มมาครบนะครับ บ้านเราไม่มีโอกาสแน่นอนนะครับ ไม่มีพวงมาลัยขวาประเทศไหนมีโอกาสแน่นอนเพราะรถคันนี้ทำเฉพาะพวงมาลัยซ้ายเท่านั้น ยังไม่มีแผนที่จะผลิตพวงมาลัยขวา แต่พัฒนาแรงม้าไปแล้ว 1,300 แรงม้า เราคงจะได้มีโอกาสขับกันที่ประเทศจีนในอนาคตแน่นอนในครั้งหน้าในกลางเดือนหน้านะครับ เราจะไปขับกันเจ้าตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่เราจะไปขับพร้อมกับ Zeekr Mix ซึ่งเป็นรถตู้อเนกประสงค์ที่จะมาขายในบ้านเราในอีก 2 ปีข้างหน้าเช่นเดียวกัน และนี่คือจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเด่นของบูธ Zeekr ที่มหกรรมยานยนต์ครับ